สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปุ่มในปักหมุดอสังหา by Permpool Property วันนี้ปุ่มพาทุกท่านมาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางบ่อค่ะทรัพย์ฝากขายที่เราจะมาชมกันในวันนี้จะอยู่ภายในโครงการหมู่บ้านชวนชื่นบางนา อยู่บนถนนบางนาตราดกม.29 ค่ะ ถึงแล้วค่ะทรัพย์ฝากขายทรัพย์ก็จะเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งที่ดินนะคะจะอยู่แปลงหัวมุม ใกล้กับสโมสร และก็ยังใกล้กับพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ รายละเอียดของทรัพย์นะคะจะเป็นที่ดินขนาด 101 ตารางวา หน้ากว้างของที่ดินประมาณ 18 เมตร ลึกประมาณ 22.5 เมตร ส่วนสิ่งปลูกสร้างจะประกอบไปด้วยบ้านน็อกดาวน์1หลัง และสำนักงาน1หลังค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของบ้านน็อกดาวน์กันก่อนค่ะ บ้านน็อกดาวน์นะคะจะเป็นบ้านโครงเหล็กใต้ถุนสูง มี2ห้องนอน 2ห้องน้ำ และมีเครื่องปรับอากาศให้2เครื่องค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของสำนักงานค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 66 ตารางเมตร โครงสร้างเป็นโครงเหล็ก หลังคามุงด้วยเมทัลชีท ผนังเป็นผนังที่เก็บความเย็น พื้นคอสลอทาด้วยอีพ็อกซี่ และภายในก็จะมีเครื่องปรับอากาศให้2เครื่องค่ะ และภายในที่ดินยังมีสนามพัตกอล์ฟเตรียมไว้ให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกีฬากอล์ฟอีกด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทางเจ้าของได้ทำรั้วทั้ง4ด้านไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ประตูรั้วเป็นประตูสแตนเลสอย่างดี ที่จอดรถสามารถจอดรถได้2คันได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ส่วนถนนด้านหน้าบ้านฝั่งนี้จะกว้าง 6 เมตร และฝั่งนี้จะกว้าง 12 เมตรค่ะ ข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่เป็นแปลงหัวมุมคือท่านสามารถย้ายตำแหน่งของประตูรั้วมาด้านฝั่งถนนที่กว้าง 12 เมตรนี้ได้อย่างสบายเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ นอกจากท่านจะทำบ้านพักอาศัยส่วนตัวแล้ว ยังสามารถทำร้านอาหารร้านค้า เพราะภายในหมู่บ้านนี้นะคะ มีลูกบ้านอยู่ถึงประมาณ 500 กว่าหลังคาเรือนเชียวค่ะ นี่ยังไม่รวมหมู่บ้านข้างเคียงอีกนะคะ หรือท่านจะทำสำนักงานก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนกลางของที่นี่กันบ้างค่ะ พอแค่เดินออกจากรั้วบ้านเราก็พบกับพื้นที่ส่วนกลางแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นสโมสรนะคะ ซึ่งออฟฟิศของนิติบุคคลก็จะอยู่ตรงสโมสรนี้ด้วยค่ะ ถัดมาจะเป็นองค์พระพุทธรูปประจำหมู่บ้าน สนามเด็กเล่น สนามบาส และก็จะมีสระน้ำกลางหมู่บ้านค่ะ ช่วงเย็นบริเวณนี้จะมีลูกบ้านมาออกกำลังกายกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้าของหมู่บ้านนะคะ จะมีรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนการเข้าออกของลูกบ้านจะใช้คีย์การ์ดสำหรับเปิดไม้กั้นค่ะ เมื่อเราออกมานอกหมู่บ้านนะคะ เราก็จะพบกับสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิจัยโตโยต้า สนามกอล์ฟเกียรติธานี และยังมีสนามซ้อมฟุตบอลของทีมสมุทรปราการซิตี้อีกด้วยนะคะ สำหรับร้านสะดวกซื้อก็เรียงรายตลอดทางเลยค่ะ ตั้งแต่บิ๊กซี โลตัส ซีเจมาร์ท และเซเว่น ที่เขามีบริการส่งถึงบ้านอีกด้วยนะคะ และที่นี่ยังอยู่ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียง 20 นาทีเท่านั้นค่ะ และไม่ว่าจะเข้ากรุงเทพหรือเดินทางไปทางภาคตะวันออก ก็สามารถใช้บริการทางด่วนบูรพาวิถีที่อยู่ปากซอยแค่นี้เองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทรัพย์ฝากขายวันนี้ ที่มีทั้งทำเลที่ดี มีทั้งแหล่งงานมากมาย เดินทางก็สะดวกมากๆค่ะ กับราคาเพียง 2,750,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆ ราคาโดนๆ ในราคากันเอง ที่นี่ตอบโจทย์ค่ะ สนใจชมบ้านจริงติดต่อปุ่มมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านข้างนี้ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในปักหมุดอสังหาครั้งต่อไป เราจะพาทุกท่านไปชมอสังหาดีๆ ราคาโดนๆที่ไหนอีก ติดตามชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ